Hamburger Theory ก็คือทฤษฎีแฮมเบอร์เกอร์แปลว่าอะไรก็คือเวลาเรามีปัญหากับใครบางคนนะคะแล้วเขาทำผิดอะสมมุติเรามีเรามีลูกเราก็ได้ลูกเราแบบทำอะไรบางอย่างแทนที่ปกติแล้วลูกไม่อ่านหนังสือเราจะทำยังไงทำไมเธอไม่ยอมอ่านหนังสือถูกไหมถูกไหม จะสอบอยู่แล้วเนี่ย ยังเกเรอยู่อีกอืมเนี่ยค่ะทฤษฎีแฮมเบอร์เกอร์บอกให้คุณชมเขาก่อน เออแทนที่จะว่าเขาแทนที่จะติเขาชมสิ่งดีๆของเขาก่อนเออ แล้วค่อยติ และแนะนำเขาว่าเขาจะต้องทำยังไงต่อไป หลังจากนั้นชมกลับอีกรอบนึง อืม นั่นชมเขาเช่นอุ้ยแม่ได้ข่าวมาอ่ะสมมติใครมีลูกเนอะแม่ได้ข่าวมาอย่างนี้ หนูทำการบ้านส่งคุณครูเนี่ยเต็มเลยเหรออ่ะสมมติสมมติไม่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 ใช่เป็นแม่เนอะนี่พยายามทำเสียงให้เหมือนแม่ <laughs> แม่ชมลูกเออชมชมลูกหน่อยอย่างเงี้ยชมเขาไปหน่อย